โคม Forfa สเต็ปเฟี้ยวๆครับ เปิดเลย ปั๊บปั๊บปั๊บนะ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  เช็ดเก้โคตรเท่ อย่างเฟี้ยวๆเป็นไง ลูกค้าอยากได้แล้วก็จัดให้ครับ นี่ อันนี้เลือกเป็นข้างบน RGB นะครับ ข้างล่างเป็นขีดแดงพร้อมสเต็ปไฟเลี้ยว ช่องอันนี้มีฟังก์ชันไฟเลี้ยวดูฟังก์ชันไฟเลี้ยวกัน อ่าตัวนี้ นี่เรามาดูกันฮะนี่เวลาเปิดไฟเลี้ยว นี่ยังไงข้างบนยังคงเป็น RGB อยู่นะฮะ ปรับสีเล่นได้ ดับเลี้ยวเลย ขอเลี้ยวฝั่งนี้หน่อย นะเท่ๆอย่างจับ ดับเลี้ยวเลย เปลี่ยนสี RGB หน่อย หาลูกเล่นใหม่ เอาสลับลูกเล่นเลยไง โคตรเท่ฮะ สเต็ป RGB ด้านบน เลือกสีนิ่งได้ ปรับสีนิ่งหน่อย อ่าปรับนิ่งได้ แดง เขียว เหลืองไป อ่า น้ำเงินไป สเต็ป RGB ไป อ่า เท่ๆ เปลี่ยนฟังก์ชันหน่อย ฟังก์ชัน RGB อ่ากดบวก กดบวก เปลี่ยนฟังก์ชันหน่อยนะ
บวกบวกมันคือเร็ว
เท่ๆ
เห็นไหมบวกมันคือวิ่งเร็ว
โคตรเฟี้ยวฮะ
อันนี้เปลี่ยน
น่า จับจัด ยังรอ อ้าว ใครอยากได้ทักมาครับ เราจัดให้มีของเลยพร้อมติดตั้งสำหรับโคม Forfa นะครับผม สเต็ปแบบนี้ คางสีแดง อันนี้สเต็ปบน RGB มีของเลยพร้อมติดตั้งไง ทักมาครับที่ศูนย์บริการ Ohm Xenon